สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ WinWiFi Robot Series กับอาจารย์นิรันดรนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้คือกระดานเทรดทองคำนะครับ Gold นะครับ ด้วยการเทรด AI Robot ชื่อนี้นะครับ DashColourProAiRobot นะครับด้วย Signal ตัวนี้นะครับ H4Candle1 Signal ตรงนี้นะครับ สังเกตดูนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับเริ่มเข้าตลาดมาปั๊บเนี่ย AI Robot เขาจะ buy ไปเรื่อยๆ buy เก็บ buy เก็บ buy เก็บกำไรไปเรื่อยๆนะครับ Profit Profit แล้วก็ sell ตรงนี้เมื่อเช้านี้มานะครับมี sell แล้วก็ buy ขึ้นไปแล้วก็ sell ต่อข้างบนนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับเวอร์ชันที่ 31 นะครับ บรรจุอะไรมาบ้างนะครับ ก็คือเพิ่มกลยุทธ์ ในส่วนของ H4 นะครับตรงนี้นะครับ H4 Candle 1 ตรงนี้เข้าไปนะครับ ถ้าท่านดาวน์โหลดมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น for ใช่ไหมครับ for โอเคนะครับ ตามนี้นะครับ เมื่อท่านเห็นปุ๊บเนี่ยท่านก็ไปโหลดไฟล์ preset นะครับ preset ไฟล์ก็คลิกตรงนี้นะครับ preset เสร็จแล้วท่านก็จะเห็นตรงนี้นะครับ preset ไฟล์ preset ไฟล์ก็เลือกที่ H4 Candle 1 ตรงนี้นะครับ แล้วท่านจะเทรดทองคำนะครับ Gold นะครับ ก็จะมี Gold ตรงนี้ Gold นะฮะความถี่ every 1 นาที 1 minute every 3 minute every 7 minute ตรงนี้นะครับ ให้ lot size MM นะครับ money management ด้วย lot size นะครับ ตามนี้นะครับ ตอนนี้ในเคสนี้ก็ทำให้ดูนะครับ ก็อาจจะเป็น เท่านี้นะครับ ก็โอเค open ไป สังเกตดูนะครับว่าเอานี้จะเปิดแล้วใช่ไหมครับ true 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 โอเคนะครับผม recheck นะครับ recheck recheck ดู โอเคนะครับ นอกนั้นให้ false มันจะ false หมดเลยนะครับ false และจะมี true ตรงนี้นะครับ true true นะครับ แล้วก็เช็ค profit นะครับ เช็ค profit เช็ค profit นะครับ3นะครับ อันนี้ก็ 3 นาทีก็โอเคไปนะครับ เท่านี้เองนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ AI Robot ก็ทำงานแล้วนะครับผม สนใจก็ดาวน์โหลดนำไปใช้ได้เลยนะครับ พร้อมไฟล์ preset นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ Good luck ครับผม สวัสดีครับ